vivo V50 Lite smartphone ที่มาพร้อมกับสโลแกนแบตอึดจนต้องขอท้าในตัวเครื่องสวยหรูบางเฉียบ ไฮไลท์อยู่ที่ตัวเครื่องสีทอง Titanium Gold คือสวยหรูมาก มาพร้อมขอบเครื่องเงางามด้วยวัสดุผิวสัมผัสแบบ High-gloss และไฟวงแหวน Aura Light Portrait ถ่ายรูปสวยทุกมุม อีกหนึ่งตัวเลือกสีดำ Phantom Black สวยหรูแบบระยิบระยับแบบนี้ครับ ใครชอบสีดำนี่โดนเลย มีหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ 6.77 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ อัตรา refresh rate 120 Hz สว่างสดใส ด้วยหน้าจอที่มีขนาดใหญ่นะครับ สามารถรับชมคอนเทนต์ที่มีความละเอียดสูงได้แบบเต็มตาแบบนี้เลย แล้วขอบจอก็บางมากๆ สีสันของคอนเทนต์ที่แสดงออกมาก็สวยสมจริงนะครับสำหรับสายรับชม entertain ดูคอนเทนต์ต่างๆ Netflix หรือ YouTube อะไรเงี้ย รับรองฟินสุดๆเลยแหละ ภาพดีเสียงก็ต้องดี เพราะมาพร้อมลำโพงคู่สเตอริโอและฟีเจอร์ Audio Boost รองรับเสียงสูงสุด 400%เลย แน่นอนว่าเรื่องกล้องก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะปังทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง โดยที่กล้องหลังเป็นกล้องหลังคู่ความละเอียด 50 บวก 8 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายได้เป๊ะปังเวอร์ทุกช็อต ลองไปดูตัวอย่างภาพกันเลย มาพร้อมชิปเซ็ตตัวแรง MediaTek Dimensity 6003 ทำให้รองรับฟีเจอร์ AI มากมาย โดดเด่นด้วยฟีเจอร์ AI Photo Enhance สำหรับการปรับแต่งภาพด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้ภาพที่ดูหมองๆทำให้ดูสดใสได้ในพริบตา อีกหนึ่งฟีเจอร์ทีเด็ดกับ AI Erase 2.0 ลบวัตถุหรือคนที่ไม่ต้องการออกจากเฟรมภาพของเรา ทำให้ภาพดูโล่งๆ เนียนๆ แบบนี้ ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะถ่ายในฝูงชนเราก็โดดเด่นได้ อีกหนึ่งฟีเจอร์สุดฮิตอย่าง Circle to Search แค่วงกลมก็ค้นหาวัตถุที่ต้องการได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือภาพจากกล้อง หรืออะไรก็ตามนะครับ AI จะค้นหาสิ่งที่เราต้องการได้ทันที เห็นสวยๆ แบบนี้แต่อึดใช่เล่น เพราะผ่านการรองรับมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่นระดับ IP65 ช่วยป้องกันน้ำและฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังทนทานต่อแรงกระแทก และรอยขีดข่วนรอบด้าน จากมาตรฐาน SGS ระดับ 5 ดาว แม้เครื่องจะเปียกอยู่ก็สามารถเปิดหน้าจอใช้งานต่อได้ทันที ที่สำคัญมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุถึง 6,500 มิลลิแอมป์แบบ BlueVolt ซึ่งเป็นมาตรฐานแบตเตอรี่ระดับเรือธง รองรับการชาร์จเร็ว 90 วัตต์ด้วย vivo V50 Lite วางจำหน่ายแล้ววันนี้ในราคาเริ่มต้นเพียง 9,999 บาท